มีของใหม่มาให้เล่นอีกแล้ว ช่วงนี้ช่างไม่ได้เข้ามาทำงานก็เลยจะเคลียร์สวนปรับภูมิทัศน์ให้บริเวณหน้าสวนมีมุมถ่ายรูปได้ดูสะอาดสะอ้านด้วยค่ะระเบียบมาตั้งแต่รางปลูกยังไม่พอไปทุกที่เลยนะ
จ้า หน่วยงาน ใหม่ และจะ เป็นระ ลาม
วันนี้นุ้ยได้เลื่อยตัดไฟฟ้าตัวใหม่ของโอซุกะนุ้ยก็เลยจะทำการตัดต้นไม้กิ่งไม้ที่เริ่มรกและขึ้นสูงแล้วนะเดี๋ยวนุ้ยจะพามาดูในกล่องค่ะว่ามีอะไรบ้างนี้จะเป็นรุ่นใหม่ซึ่งไม่มีด้ามแถมมาให้นะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ตัดกิ่งอุปกรณ์ด้านในก็จะประกอบไปด้วยเลื่อยไฟฟ้าและโซ่เขาประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในตัวเครื่องเลยแบตเตอรี่มาให้หนึ่งก้อนพร้อมที่ชาร์จแบตเตอรี่
คะ มา ตัด เดี๋ยวคะ ตัว นะคะ อุปสูง บา ติด แถมแบต แบตค่ะ
ยี่สิบ โวลต์สามารถใช้งานได้กับสินค้าทุกตัวของโอซุกะเพื่อนๆได้รับสินค้าไปอย่าลืมสแกน
เลยค่ะ
คิว อาร์ Code เพื่อรับประกันนะ ทางโอซุกะเขายังมีคู่มือเป็นภาษาไทยให้เราด้วยตรงนี้มากๆเลย
คะ หนูชอบ
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะใช้ไม่เป็นบอบบางอย่างนุ้ยก็ใช้ได้ประกอบแบตเข้าเรียบร้อยแล้วเครื่องพร้อมใช้งานทำการเปลี่ยนหมวกก่อนนะ
ค่ะ ผู้หญิงหุ่น ค่ะ หน่วยจะทำ
เพื่อป้องกันเศษไม้กระเด็นเข้าตามีต้นไม้หลายต้นเลยค่ะที่นุ้ยอยากจะเพราะการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งต้องการอากาศที่ปลอดโปร่งโกกโล่งสบายไม้บริเวณหน้าสวนก็สูงขึ้นมากแล้วก็เลยจะทำการตัดให้สั้นลงก็จะค่อยๆแตกกิ่งกันใหม่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนทั้งหญ้าทั้งต้นไม้งามมากตัดไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆด้ามจับของเขาจะถนัดมือมากๆแถมยังมีตัวบังนิ้วด้วยวัสดุแข็งแรงทนทานมากๆเลื่อยตัดไฟฟ้าของโอซุกะยังมีตัวบังใบครอบบาและโซ่กันอันตรายให้กับผู้ใช้งานได้อย่างดีมากๆเลยตัดต้นไม้ด้านหน้าสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อที่ต้นผงชูรสด้านข้างสวนมุมนี้ต้นผงชูรสขึ้นเต็มเลยนะคะบางบ้านจะเรียกว่าต้นคะน้าเม็กซิโกแม่เรียกว่าต้นอะไรกันคะวันนี้นุ้ยจะตัดลงสั้นเลยแม่นุ้ยมาเห็นคงบ่นแน่ๆเลยแม่ชอบเอาไปนึ่งกินบางคนก็จะเอาไปทำเป็นอาหารแต่บางคนก็จะเอาไปทำเป็นอาหารตัดไฟฟ้าของโอสามารถตัดไม้หนาได้ง่ายมากๆเลยชอบมากๆเลยนะคะเจ้าตัวนี้ตัดกิ่งไม้ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับผู้หญิงอย่างเราเลยใช้งานง่ายมากๆไม่ต้องง้อคุณผู้ชายแล้วจ้าทุกคนไปสวนของเราก็จะไม่อึมครึมไปด้วยต้นไม้แล้วค่ะ
คะ วันนี้ ตัด ต้อง ลม ต้น หน่วยนะคะ เดี๋ยวน้อง เพราะ ค่ะ เลือก เลยค่ะ หุ้มด้วยยางอย่างดีกันลื่น ค่ะ ค่ะ เลย ต้องตัด ค่ะ มา ค่ะ คะ แม่แม่ คะ แม่ พอเลย ค่ะ ไก่ เลื่อย สุกะ เลยค่ะ การ ค่ะ ต่อ